สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียน ที่ได้มาจากการซื้อมารับประทานเองนะครับ แล้วเก็บเมล็ดไว้เพื่อเพาะปลูกแบบประหยัดนะครับ นี่ครับ เป็นเมล็ดทุเรียนพันหมอนทอง ตอนแรกเพาะ 5 เมล็ดนะครับ แต่รอดแค่ 2 เมล็ด ตอนนี้ก็เริ่มปลูกครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 64 วันนี้ก็วันที่ 26 มิถุนายน ตอนนี้ก็แตกยอดออกมาสวยเลยนะครับ ดูต้นนี้ครับ แตกยอดออกมาสวย ถอดเสื้อแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ถอดเสื้อแล้ว พร้อมที่จะชูยอด เขาจะตั้งตรงแบบธรรมชาติ และนี่อีกต้นนะครับเนี่ยอีกต้นกำลังรอที่จะถอดเสื้อเหมือนกันนะครับ พร้อมที่จะโตนะครับ ครับผม ด้านข้างนี้ก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาติดตามทุเรียนหมอนทองในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ